BF Turbo Nissan
นิสสัน GS ใหม่กว่าพี ประมาณ300กว่าแรง
วันนี้300
300กว่าครับ300ขึ้นครับ
ปั๊มสายหรือไฟฟ้า
ปั๊มสายครับ
ไฟฟ้าปั๊มสาย เกียร์ใหญ่
เกียร์นี่เป็นเกียร์ของอีซูครับอีซู6เกียร์
เกียร์ยูสุนะครับ6 speed 6 เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็น EM 100ครับตัวนี้ Hino EM 100
อันนี้ Hino EM 100นะครับ
ครับ
ใครที่ยังอนุรักษ์ปั๊มสายอยู่ก็ ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ ทุกวันนี้ก็ไป JO มาแล้วนะ
ตัวนี้ EH 700ครับผม EH 700ปั๊มลม
EH 700เครื่องนอกครับ อันนี้เพจนอก
อันนี้ก็ EH 700ครับ
โอ้นี่สภาพ ไม่มีเกียร์ ประมาณเท่าไหร่เครื่อง ถ้าเกิดเครื่องพวกเนี้ย ของฮีโน่
ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันไม่มีใบคุม น่าจะไม่มีใบคุมครับตัวนี้
ถ้าเครื่องไม่มีใบนี้ครับจะราคาถูกนะครับราคาถูกแต่เราไปหาใบคุมเองนะครับ
ตัวนี้เป็น 6BG ครับเกียร์ส้ม นี่ปั๊มลมตัวนี้นะ
6BG
ครับผมไม่ปั๊มลม185
ตอนนี้ก็ตัวเดียวกัน นิสสัน
นี่สันนะนิสสันท่ออ้อม
300กว่าแรง
ประมาณ280 290นะครับประมาณนี้
ตัวนี้200 อ๋อ เอามันต่างกับตัวนั้นยังไง
ตัวนั้นครับ
ครับ
ไอ้ตัวนั้นใหม่กว่าแล้วครับ ใหม่กว่าแล้วก็แรงม้าเยอะกว่า
คือตัวนี้เป็นตัวเก่า
ครับผม
เนี่ยเครื่องรถบรรทุกยังไม่แน่นนะครับ เรายังไม่แน่นนะเราต้องหาความรู้นะครับ เกียร์ตัวนี้ก็6 speed ครับ
ครับผม6 speed ครับ
อันนี้ตรงรุ่นนะเกียร์ตรงรุ่นหรือว่าเกียร์อีซู
นี่จะเป็นเกียร์อีซู
เกียร์อีซู ใช่ว่าเกียร์ชุดนี้เครื่องชุดนี้จะมารถบัสใช่ไหม
ครับผม รถบัสครับติดมากับรถบัสครับ
เพราะส่วนใหญ่รถบัสจะใช้เพลา ของอีซูฮะเกียร์ก็น่าจะชนของอีซู โอ้เยอะครับ เยอะมาก ต้องมาเลือกดูนะฮะ พี่น้องท่านใดหาอะไรอยู่นะครับต่างจังหวัดส่งไหม
มีส่งครับผมมีบริการส่งครับ
มีส่งด้วยนะครับแต่เราต้องมาเลือกเองดีกว่านะครับ มาเลือกเองจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นเฟืองพวกเฟืองทดอะไรพวกนี้เราส่งได้นะครับเราเลือกให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเครื่องยนต์ก็แนะนำว่า มาฟังเสียงเองมาตัดสินใจเองดีกว่านะครับแต่อะไร
ครับผม ครับ
พวกลูกสูบพวก เพลาข้างอะไรพวกนี้นะครับ เฟืองต่างๆนะส่งได้นะครับ กากบาทอะไรพวกนี้ครับ ยอยเพลาอะไรพวกนี้เราส่งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์แนะนำว่ามาเลือกมาฟังเสียงเองนะ จะถูกใจ ตัวเองมากกว่านะครับถ้าเกิดเราให้ทางร้านเลือกให้อาจจะไม่ถูกใจนะ เนี่ยโอ้อะไรเยอะ โชคอะไรก็มีนะครับ ต้องมาเลือกคัดเอานะครับตัวไหนใช้ได้นะครับก็คัด เลือกไปใช้นะครับ น่าจะไม่กี่ร้อยนะ จุดไฟวินนะครับ มีทุกรุ่น เฟืองท้ายนะครับ ใหญ่เล็กมาเลือกเลยนะครับเฟืองท้าย โทรมาสอบถามที่ร้านก็ได้นะครับ ต้องการรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามดูนะฮะ แผงคอนโซลอย่างนี้ก็มีครับ นี่ก็มี เยอะมากครับ รถก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คณะหมอลำนะฮะ หรือ FC ที่ ต้องการหารถไปทำพวกรถ ทำค้าขายนะฮะ ทำร้านค้าหรือค้าขายเคลื่อนที่นะครับ วิ่งระยะใกล้ๆบ้านเราเนี่ยครับมาดูได้เลยครับคุ้มฮะ ผมบอกว่าราคาคุ้มเพราะว่ามันไม่ได้ช้ำฮะรถส่วนใหญ่ก็เป็นรถเนี่ยครับอย่างรถโรงเรียนอะไรพวกนี้ไม่ช้ำแน่นอนครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งนะฮะ นานๆทีจะวิ่งนะครับเขาวิ่งก็วิ่งระยะใกล้ครับ เวลาออกงานพานักศึกษาไปทัวร์หรือ ไปอบรมต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยครับน่าซื้อครับอย่างเงี้ยแสนกว่าบาทเนี่ยน่าซื้อครับซื้อไปทำร้านไปทำ กิจการนะครับ ยุคนี้เรารอคนมาวิ่งมาหาเราไม่ได้ครับเราต้องวิ่งหาเขานะครับต้องวิ่งหาลูกค้านะ ถ้ารอเขามาซื้อเราเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราวิ่งไปถึงที่ได้ก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับ กับร้านที่เขาตั้งร้านอยู่เฉยๆให้คนมานะครับ เนี่ยอย่างเล็กๆอย่างเงี้ยคันเล็กๆอย่างเงี้ยก็มีครับ นะครับ อันนี้ก็ทำร้านได้ครับร้านเล็กๆเนี่ยทำร้านเล็กได้เลยสบาย รถวิ่งได้เอกสารครบนะครับมีเอกสารทุกคันนะฮะ สุดยอดนะครับ อะไรเยอะมาก เอาฝากเบอร์โทรร้านหน่อยครับ
0898426342ครับและอีกเบอร์หนึ่งครับผม
มาวัน อีกเบอร์หนึ่งครับ
0868646794ครับ
มาวินเชียงกงนะครับ
ครับผม
เส้นทาง ถ้ามาจากยางตลาดตรงอย่างเดียวนะครับ ข้ามแยกหนองแปนมาประมาณ500 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือเลยครับร้านแรกเลย ร้านใหญ่กว้างขวางนะครับ พี่น้อง FC วิ่งผ่านไปผ่านมาก็แวะ ดูนะครับกินน้ำกินท่าก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยแกต้อนรับดีครับ ใจสปอร์ตนะฮะ นี่นะครับก็ฝากไปกดติดตามช่องมาวินเซียงกงแล้วก็สีบนเรื่องอะไรนะครับ
มีเรื่องอะไรเยอะนะผม
สีบนเรื่องอะไรยนต์นะฮะ ก็จะถ่าย รีวิวรถใหม่ๆมาครับพวกรถเกรดอะไรพวกนี้ก็มีเข้าใช่ไหมล่าสุดเห็นโพสต์อยู่มีรถเกรดรถอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ
ครับผม เกตก็เข้าครับตัวเดียวกันกับตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวเดียวกันกับรถตัวนี้ครับ
เนี่ย แต่ล่าสุดที่เห็นเนี่ยจะเป็นคันใหญ่นะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยก็ดูนะครับดูในเพจติดตามในเพจแล้วก็ เพจก็เพจ ชื่อนะครับมาวิน หนองแปนนะ
มาวินเชียงกงหนองแปนครับ
มาวินเชียงกงหนองแปนนะครับเข้าไปเลยครับ เพจตอนนี้ก็800กว่านะครับ ดันกันไปถึงพันนะพี่น้องนะ แสนเลยก็ยิ่งดีนะพี่น้องนะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะผม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมาวินเซียงกงนะฮะเจ้าของสถานที่ที่ให้เรามาถ่ายทำนะครับ ใครสนใจรถ เข้ามาดูนะครับยุคใหม่แล้วต้องวิ่งใหม่นะครับทำใหม่ นะครับไปทำร้านค้าได้สบายครับ รถมันวิ่งได้นะไม่ใช่วิ่งไม่ได้นะรถมันวิ่งได้ทุกคันนะ
ครับผมวิ่งได้ครับแต่ว่า เราใช้ความ ปลอดภัยไว้ก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ เราซื้อไปก็ต้องไปเช็คระบบนะครับไล่ระบบเบรกไล่ระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ save ทุนกว่าเราไปซื้อรถใหม่นะ คืนทุนไวครับ อันนี้1 ปีหรือปีนิดๆอาจจะคืนทุนเลยก็ได้ครับอาจจะ1 ปีหรือไม่ถึงปีก็ได้นะครับ แสนกว่าบาท ไม่แพงนะครับแสนกว่าบาท เราลงทุนอะไรไปเราก็ดูที่การคืนทุนนะครับ คืนทุนช้าคืนทุนเร็วนะถ้าอย่างเงี้ยมันคืนทุนไวครับเราวิ่งหาลูกค้าด้วยครับ ไม่ใช่ลูกค้ามาหาเรานะแต่เราหาลูกค้าเลยเราวิ่งไปหาลูกค้าเองครับ เนี่ย จะดีกว่านะครับ ทำร้านค้าทำมินิมาร์ทเคลื่อนที่ ร้านขายผักขายปลา ขายปุ๋ยอย่างเงี้ยได้ครับ วิ่งไปตามหมู่บ้านนะครับ อุปกรณ์การเกษตรอย่างเงี้ยได้ครับ แหดาง เครื่องทำมาหากินนะครับของชาวบ้านเนี่ยได้สบายเลยครับนี่ครับ เป็นมินิมาร์ท เป็นร้านเคลื่อนที่ได้เลยครับ รับประกันว่าไม่ถึง2 ปีคืนทุนแน่นอนครับ ถ้าเราไปซื้อรถใหม่เนี่ย ลงทุนไปแล้วครับ 700,000 800,000เนี่ยกว่าจะได้คืนทุนเนี่ยนานนะ นาน นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผม ใครสนใจก็เข้ามาที่มาวินเซียงกงได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะผม สวัสดีครับ